สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการโพธิธรรมสตอรี่ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน ก่อนที่ท่านจะละสังขารเพียง1 เดือน ซึ่งเหตุการณ์นี้หลวงพ่อทองพูนท่านได้กล่าวไว้ว่า ก่อนที่หลวงปู่สวงท่านจะละสังขาร ในปีพุทธศักราช 2543 ประมาณ1 เดือน ท่านได้พบหลวงปู่สวงที่บ้านเจเล็ก ชาวบ้านโคกชาติ ขณะนั้นอยู่ด้วยกัน3 คน คือหลวงปู่สวง หลวงพ่อทองพูนและเจเล็ก ตอนนั้นเป็นเวลาประมาณ3 ทุ่มเข้าไปแล้ว อยู่ๆหลวงปู่สวงท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่า พระเณรจะมีอะไรฉัน ท่านพูดของท่านมาเอง โดยไม่ได้มองหน้าใคร เหมือนพูดลอยๆของท่าน แต่ในขณะนั้นก็มีเพียงหลวงพ่อทองพูนเท่านั้นที่เป็นพระอยู่ หลวงพ่อทองพูนเข้าใจว่า หลวงปู่สวงพูดกับท่าน จึงได้ตอบท่านไป แต่เป็นการตอบในใจ ว่าฉันเรียบร้อยแล้ว ตอบในใจกับท่านไปเช่นนั้น สักครู่หนึ่งหลวงปู่สวง ท่านก็กล่าวขึ้นเป็นครั้งที่สองว่า จะมีอะไรให้พระเณรฉัน หลวงพ่อทองพูนก็ตอบกลับหลวงปู่สวงในใจอีกว่า พระเณรฉันมาแล้วครับ พอสักพักหนึ่งเท่านั้นท่านก็พูดอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม แล้วท่านก็ถามขึ้นมาว่า จะมีอะไรให้พระเณรฉัน หลวงพ่อทองพูนท่านก็ตอบในใจอีก มันดึกแล้วพระเณรไม่ฉันหรอก เพียงเท่านั้นหลวงปู่สวงท่านก็หยุดไม่พูดจาอะไรอีกเลย เมื่อหลวงพ่อทองพูนย้อนเหตุการณ์ช่วงนี้ให้ฟังว่า ท่านคิดว่าหลวงปู่สวง พูดเหมือนห่วงใยพระเณร ถ้าตอนนั้นฉุดคิดทันอาจรู้ได้ว่าท่านกำลังจะละสังขาร ตอนนั้นถ้าเตรียมขันธ์ห้าขันธ์แปด ขอท่านไว้ท่านอาจไม่ละสังขารก็ได้ ก็ไม่แน่เหมือนกัน หลังจากนั้นอีก7 วันก่อนที่หลวงปู่สวงท่านจะละสังขาร เรื่องนี้นับว่าเป็นเรื่องอจินไตยอีกเรื่องหนึ่ง โดยหลวงพ่อทองพูนและเล่าให้ฟังว่า เมื่อคราวที่หลวงปู่สวงท่านละสังขาร ทางวัดไพรพัฒนาเป็นผู้จัดงานสวดอภิธรรมถวายหลวงปู่สวง ตอนนั้นหลวงพ่อทองพูนท่านก็ได้รับนิมนต์สวดอภิธรรม พอครบ7 วัน หลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปอีก หลังจากนั้นประมาณ10 กว่าวัน ปรากฏว่าหลวงพ่อทองพูนเห็นร่างหลวงปู่สวง โดยคืนแรกมาปรากฏอยู่ใต้ร่มไม้ แต่ท่านไม่ได้พูดอะไร พอคืนต่อมาเห็นท่านนั่งที่เดิม ที่วัดป่าโคกชาติ เห็นด้วยตาเนื้อเลยทีเดียว นอกจากนี้หลวงปู่สวงยังพูดกับหลวงพ่อทองพูนเป็นภาษาไทยชัดถ้อยชัดคำ เดินไม่ถึง10 นาทีก็ถึงแล้ว หมายถึงว่าการเดินเท้าจากวัดป่าโคกชาติไปถึงวัดไพรพัฒนานั้น ใช้เวลาแค่10 นาทีก็ถึงแล้ว จากนั้นท่านก็หายไป เป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องอจินไตยเป็นเรื่องเฉพาะตัว แต่จากเหตุการณ์นี้ทำให้หลวงพ่อทองพูนต้องรีบไปวัดไพรพัฒนาเพื่อสวดอภิธรรมหลวงปู่สวง ถวายหลวงปู่สวง เป็นเวลาอีก10 กว่าวัน รู้วันตายแต่ไม่ตายด้วยบารมีหลวงปู่สวง หลวงพ่อทองพูนปีพุทธศักราช 2544 ท่านทราบด้วยญาณของท่านว่าจักต้องตายแน่ในปีนี้ คือปีพุทธศักราช 2545 นี้ ท่านจึงได้ทำบุญถวายสังฆทานครั้งใหญ่ เพื่อต่ออายุให้ได้ปฏิบัติธรรมต่อไป ท่านจึงผ่านพ้นช่วงปี 2545 มาได้ และในปีนั้นเองท่านก็ทราบอีกว่า ท่านจะต้องตายแน่ในปี 2547 ครั้งเมื่อออกพรรษาปี 2546 จึงได้บอกลาชาวบ้านให้นิมนต์พระมาจำพรรษาดูแลวัดต่อไป ท่านประสงค์จะไปมรณภาพที่จังหวัดสุรินทร์ แต่ชาวบ้านไม่ยอม พอเข้าถึงปี 2547 วันที่ 9 มกราคม 2547 ในวันนั้นท่านมีงานกิจนิมนต์ จึงนั่งรถลูกศิษย์ออกจากวัดไป ในวันดังกล่าวลูกศิษย์ที่เป็นคนขับรถมีอาการไข้จึงกินยาแก้ไข้และยาแก้แพ้ ผลทำให้มีอาการง่วงและหลับใน จึงเป็นเหตุให้รถของท่านพุ่งลงข้างทาง ชนรั้วชาวบ้านระเนระนาด รถบุบไปหมด ในวันนั้นผู้ที่ไปด้วยกันรวมทั้งคนขับไม่มีใครเป็นอะไร มีแต่หลวงพ่อทองพูนเท่านั้นที่กะโหลกศีรษะท่านแตก แต่ว่ากะโหลกศีรษะแตกนั้น มันแตกเป็นเสี่ยงเหมือนลูกมะพร้าวเลยทีเดียว จนใครเข้ามาดูเหตุการณ์ก็คิดว่าท่านคงมรณภาพไปแล้ว พอเข้าไปรักษาในโรงพยาบาลเพียง9 วัน ท่านก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว น่าประหลาดใจจนหมอตกใจ ปกติต้องรักษากันหลายเดือนทีเดียว ที่น่าแปลกว่านั้นคือไม่มีอาการเจ็บปวดแต่อย่างใด ตั้งแต่วันแรกที่บาดเจ็บและวันต่อๆมา ก็นับเป็นเรื่องที่น่าแปลกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน วันที่เกิดอุบัติเหตุแล้วทำให้ท่านรอดมาได้ ท่านบอกว่าวันนั้นท่านได้นำเสื้อแดงออกศึก และช้อนที่เป็นของหลวงปู่สวง ติดตัวไป เพราะท่านเชื่อว่าที่รอดมาได้ก็เพราะบารมีหลวงปู่สวง ได้ปกปักรักษาคุ้มครองให้มีชีวิตรอด เพื่ออยู่สืบทอดพระศาสนานั่นเอง